10 วิธีคิดบวกเปลี่ยนชีวิตให้มีพลัง คิดบวกไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการเลือกมองในมุมที่ทำให้ใจคุณไม่แพ้ เพราะความคิดคือต้นทุนของทุกการกระทำ ข้อที่ 1 มองปัญหาให้เหมือนบทเรียน ปัญหาไม่ใช่อุปสรรค แต่คือเครื่องฝึกใจและฝึกปัญญา เมื่อคุณมองปัญหาทุกปัญหาเป็นบทเรียน คุณจะไม่รู้สึกว่าเสียเวลา แต่รู้สึกว่าโตขึ้นทุกครั้งที่แก้ได้ ข้อที่ 2 ขอบคุณสิ่งเล็กๆทุกวัน การรู้สึกขอบคุณแม้กับสิ่งเล็กๆ เช่น แสงแดดยามเช้า รอยยิ้มของใครบางคน หรือการที่ยังมีลมหายใจ ช่วยให้สมองปล่อยสารสำคัญที่ทำให้รู้สึกอิ่มใจ มีพลัง คนที่ขอบคุณได้เสมอ เท่ากับคนที่มีพลังคิดบวกมากที่สุด ข้อที่ 3 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คนที่คิดลบส่วนใหญ่เกิดจากมองตัวเองด้อยกว่า แต่ถ้าคุณเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวาน คุณจะเริ่มเห็นการเติบโต และนั่นคือแรงบวกที่ยั่งยืนที่สุด ข้อที่ 4 เลือกคำพูดดีๆกับตัวเอง คำพูดคือพลังสะท้อนภาพที่คุณมองตัวเอง คนที่พูดกับตัวเองว่าฉันพอไหว หรือฉันกำลังพัฒนา จะสร้างภาพในใจที่ผลักดันให้กล้าเดินต่อ มากกว่าคำว่าฉันไม่เก่งเลย ข้อที่ 5 อยู่กับคนที่มีพลังบวก อารมณ์และพลังใจส่งต่อกันได้ อยู่กับคนที่คิดลบมากๆ คุณจะดูดซึมพลังลบโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่มีมุมมองที่ดี มีพลังบวก คุณจะค่อยๆซึมซับพลังเหล่านั้นโดยธรรมชาติ ข้อที่ 6 หยุดเสพสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ ข่าวร้าย คอนเทนต์ลบๆ ดราม่าหนักๆ ทั้งหมดส่งผลต่อสมอง ลดการเสพสิ่งเหล่านั้น แล้วเติมสารอาหารทางใจ เช่น หนังสร้างแรงบันดาลใจ พอดแคสต์ดีๆ ใจคุณจะใสขึ้น และคิดบวกได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 7 ยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คนที่คิดลบมักทุกข์กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่คนที่คิดบวกจะใช้พลังทั้งหมดกับสิ่งที่ควบคุมได้ นั่นคือท่าทีของตัวเอง การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการปล่อยพลังให้กับสิ่งที่มีผลจริง ข้อที่ 8 ฝึกอยู่กับปัจจุบัน อดีตทำให้เศร้า อนาคตทำให้กังวล แต่ปัจจุบันคือพื้นที่เดียวที่เราควบคุมได้ การฝึกอยู่กับปัจจุบัน เช่น การหายใจลึกๆ เดินช้าๆ อย่างมีสติ จะทำให้ใจคุณสงบ และเปิดรับพลังดีๆ ให้มากขึ้น ข้อที่ 9 ให้อภัยตัวเองและคนอื่น การโกรธ เกลียด เป็นพลังลบที่กินใจคุณจากข้างใน คนที่ให้อภัยได้ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือคนที่เลือกปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการที่ทำให้ชีวิตหนักโดยไม่จำเป็น และข้อที่ 10 เตือนตัวเองว่าทุกอย่างเปลี่ยนได้ แม้วันที่จะแย่แค่ไหน ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ รวมถึงตัวคุณเอง แต่คุณไม่ยอมแพ้กับความคิดลบ เพราะสิ่งที่คุณเชื่อเท่ากับสิ่งที่คุณจะเป็น คิดบวกไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่ทำให้คุณยืนอยู่ท่ามกลางปัญหาได้อย่างมั่นคง และพาตัวเองออกมาได้อย่างสง่างาม เพราะทุกเรื่องราวมีพลังซ่อนอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่กับผมสุนทรภาสุขถินใน WINNER Story สวัสดีครับ